ไม่อยากจะเชื่อเจ็คสันหวังยังอึ้งหลังรู้อายุจริงพี่หนุ่ม กรรชัย ทำเอาสตูแทบแตกเมื่อซุปตาร์หนุ่มแจ็คสันหวังมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ในรายการโหนกระแสโดยมีพี่หนุ่มกรรชัยรับหน้าที่พิธีกรเช่นเคย ระหว่างพูดคุยแบบเป็นกันเองทีมงานก็ขอแกล้งเบาๆด้วยการให้แจ็คสันเดาอายุจริงของพิธีกรรุ่นใหญ่งานนี้ เจ้าตัวถึงกับบ่นว่ากดดันมาก ก่อนจะลองเดาอายุในรอบแรกว่า 38 และรอบสองว่า 40 ซึ่งทั้งสองรอบก็พลาดหมด จนพี่หนุ่มเฉลยว่าจริงๆ แล้วอายุ 55 ปี พร้อมทั้งบอกว่าแก่แล้วเนี่ย ซึ่งแจ็คสันก็บอกว่า it is okay ไม่อยากจะเชื่อเจ็คสันหวังยังอึ้งหลังรู้อายุจริงพี่หนุ่ม กรรชัย ทำเอาสตูแทบแตกเมื่อซุปตาร์หนุ่มแจ็คสันหวังมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ในรายการโหนกระแสโดยมีพี่หนุ่มกรรชัยรับหน้าที่พิธีกรเช่นเคย ระหว่างพูดคุยแบบเป็นกันเองทีมงานก็ขอแกล้งเบาๆด้วยการให้แจ็คสันเดาอายุจริงของพิธีกรรุ่นใหญ่งานนี้ เจ้าตัวถึงกับบ่นว่ากดดันมาก ก่อนจะลองเดาอายุในรอบแรกว่า 38 และรอบสองว่า 40 ซึ่งทั้งสองรอบก็พลาดหมด จนพี่หนุ่มเฉลยว่าจริงๆ แล้วอายุ 55 ปี พร้อมทั้งบอกว่าแก่แล้วเนี่ย ซึ่งแจ็คสันก็บอกว่า it is okay.